แบบนี้ค่ะต้องฉีดอะไรบ้างคะเนี่ย ตอนนี้นะคะก็จะมีการแต่งดอกเสริมไปเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างอัดคลิปอะมิโนฮิวมิกสิงโตน้ำเงินนะคะเฮียออฟคะสามารถใส่ในต้นทุเรียนเล็กได้ไหมหรือว่าพืชอื่นๆได้ไหมคะ
ใส่ได้ครับใส่ได้ทุกพืชเพราะตัวเนี้ยดีต่อดิน เพราะถ้าดีต่อดินมันก็ต้องดีต่อพืชครับ
ผงยิปซัมธรรมชาติตาสิงโตน้ำเงินเนี่ยสามารถใช้กับต้นเล็กได้ไหมคะ
ได้ครับใช้ได้ทุกระยะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องแหม่มได้พาเฮียออฟนะคะมาชมสวนพลอยสุวรรณพันไม้จังหวัดปราจีนบุรีทุเรียนแปลงนี้นะคะอยู่จังหวัดปราจีนบุรีบริเวณริมทางขึ้นเขาใหญ่ฝั่งปราจีนบุรีนะคะวันนี้สวนทุเรียนของสวนพลอยสุวรรณนะคะก็จะอยู่ในระยะดอกบานแล้วก็หางแย้นะคะแล้วก็มีปนมะเขือพวงใหญ่
มะเขือพวงเล็ก ปีนี้ออกหลายรุ่น
ปีนี้ออกหลายรุ่นนะคะเพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์สิงโตน้ำเงินนะคะห้าห้าห้านะคะสูตรเสมอโดยช่วงนี้นะคะเราก็มาแนะนำการให้ปุ๋ยทางดินแล้วก็ธาตุอาหารทางดินนะคะเพื่อเพื่อที่เติม
ความสมบูรณ์
ความสมบูรณ์นะคะให้อาหารเนี่ยลงท้องกิ่งช่วยให้ดอกเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ขึ้นลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพของเรานะคะตอนนี้ก็จะมาหว่านสิงโตน้ำเงินอะมิโนฮิวมิกนะคะหว่านเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ร่วมกับปุ๋ยห้าห้าห้าของสิงโตน้ำเงินนะคะของเราก็จะเป็นปุ๋ยที่มีจุลินทรีย์ดีนะคะมีไตรโคเดอร์มา บี เอส นะคะสเปรย์ไดมาในกระสอบนะคะแล้วก็พอถัดไปนะคะเราก็จะหว่านตัวผงยิปซัมธรรมชาตินะคะของสิงโตน้ำเงินนะคะตัวนี้จะเป็นผงแร่ยิปซัมบริสุทธิ์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีค่า พี เอช อยู่ที่ หกจุดห้า ถึง เจ็ด นะคะประกอบไปด้วยแคลเซียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำมะถัน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แมกนีเซียมนะคะแล้วก็ ที อี ธาตุรองเสริมอีก สองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ใส่ให้ต้นไม้ต้นทุเรียนเนี่ยเขียวแล้วก็ให้ช่อดอกสมบูรณ์แข็งแรงผสมเกสรได้ดีขึ้นแล้วก็ลดการหลุดร่วงต่อไปนะคะก็จะมาถามเฮียออฟว่าอ่าระยะนี้อะค่ะต้องใช้ทางใบเนี่ยฮอร์โมนอะไรบ้างแล้วก็ใช้ยาแมลงอะไรบ้าง
ฉีดดอกฉีดใบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบนี้ค่ะต้องฉีดอะไรบ้างคะเนี่ย
ถ้าเป็นพวกแมลงก็มีจำพวกหนอนกับเพลี้ยไฟแค่สองตัวเน้นแค่สองตัวนี้ถ้าไม่มีประวัติการถ้าประวัติมองไม่มีเพลี้ยแป้ง
อืม ค่ะ
ไม่มีเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยก็เน้นแค่หนอนกับเพลี้ยไฟ
อืมตัวนี้ต้องใช้ยาเชื้อราด้วยไหมคะเพราะว่าเห็นเกสรมีราดำๆอะค่ะไม่รู้ว่าเป็นราอะไร
อ๋อแอนแทกโนสเกสรดำ
ค่ะ
ก็พวกนี้ก็เป็นสามบวกสิบเอ็ดครับ
อืมเป็นไดฟีโน
อ่า รวมลม บวกอะซอกซี่
บวกอะซอกซีสโตบินนะคะ ตัวนี้ก็ส่วนมากก็ฉีดปนกันได้เลย ส่วนยาแมลงเหี่ยออฟแนะนำเป็น
ใช่
ตัวอีมา
ยาหนอนอีมาฟิโฟนิลได้ไดอะซินอนได้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อาจจะบวก คุมไข่ไปนิดนึง ลูเฟนูรอนอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะได้
คุมนานขึ้น
ให้คุมนานอ่า เสร็จแล้วถ้าเป็นพวก ฮอร์โมนนะคะที่ว่าจะช่วยบำรุงดอกทางใบนี่ใช้ตัวไหนดีคะ
อ่าฮอร์โมนเป็นพวกอะมิโนครับเป็นแอนโดเมดา
อืมส่วนนี้ใช้
เป็นอะมิโนแล้วก็ใช้ไฟโตแคล เป็นแคลเซียมโบรอน ในการบำรุงดอกก็จะมีแค่นี้ครับ
อืม ค่ะ แล้วก็ปกติจะต้องใช้พวกปุ๋ยน้ำแบบนี้ไหมคะ เพื่อที่จะบำรุงดอกให้แบบ
สมบูรณ์
บานสมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ
ปุ๋ยน้ำไหม ก็ใช้ได้นะสำหรับสวนที่ทางดินไม่ค่อยถึง
อืม แล้วถ้าแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ที่ เหียออฟมา consult อะค่ะ ใช้ไหมคะ หรือว่าใช้แค่แคลเซียมโบรอน
อ่าส่วนนี้ใช้แค่
อ่าสาหร่ายอะมิโน
ปุ๋ยทางดินจะใส่ถึงครับ ก็เลยทางใบทางดอกก็ใส่แค่เป็นพวกอะมิโนกับไฟแคลเซียมโบรอนแค่นั้น
อืม อืม สวยๆแบบนี้ก็คือใช้แต่ปุ๋ยตราสิงโตน้ำเงิน ห้าห้าห้า นะคะ ไม่ต้องไปใช้ตัวอื่นเลยค่ะ เพราะว่า เราใช้ตัวนี้
เป็นประจำอยู่แล้ว
เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ เดือนหนึ่งใส่กี่ครั้งนะคะ
ถ้า ถ้าใส่เยอะสองถึงสามโลก็ใส่เดือนละครั้งแต่ถ้าใส่น้อยก็โลนึงก็ใส่สิบห้าวัน
อืม
สิบห้าวันครั้ง
อืม ค่ะ แนะนำเป็นใส่ สิบห้า วันครั้งดีกว่าค่ะ เพราะว่าจะไม่เค็มเกินไปค่ะ หรือว่าถ้าต้นใหญ่มากกว่านี้ก็อาจจะครั้งละ หนึ่งจุดห้า กิโลก็ได้ค่ะ ใส่ร่วมกับอะมิโนฮิวมิกผง หรือว่าเม็ดของสิงโตน้ำเงินได้เลยค่ะ ไม่ได้ทำให้รัดใบอ่อน เพราะว่าตัวนี้จะช่วยในการ อ่าบำรุงทำให้ใบแก่ตันไว ทำให้ช่อดอกสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ แล้วก็ต้นเนี่ยก็จะ ลดการแตกของต้นด้วยค่ะ ทำให้ใบแข็ง อ่าช่วยในการ สร้างความสมบูรณ์ของผนังเซลล์ cell wall นั่นเอง ส่วนตัวอื่นๆนะคะ ก็ ไว้ใส่ตามหลังได้ใช่ไหมคะ พวกยิบทรงยิบซ้ำเงี้ยใส่ตอนไหนเหรอคะ
ได้ครับใส่ได้ ใส่ถ้าใส่ร่วมกับปุ๋ยอันนี้มัน ตัว เอ ห้าห้า นี้อินทรีย์เขาครอบคลุมมาดีอยู่แล้ว มันก็จะไม่ตีกับธาตุอื่นอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ก็แนะนำใส่ไปเลยพร้อมกันสามตัวนะคะ เพื่อ ช่วยให้ลดการหลุดร่วงใช่ไหมคะ
ถ้าให้ดี ใส่ไปรอบหนึ่งให้น้ำละลายปุ๋ยพวกห้าห้าสักรอบหนึ่งก่อน
อ๋อ แล้วค่อยใส่ตัวนี้
แล้วก็ อ่าแล้วก็ใส่ตัวยิปซัมตามก็ได้
แล้วถ้าต้นใหญ่ประมาณเนี้ยค่ะต้องใส่ประมาณกี่กิโลเหรอคะเนี่ยต้นนี้ประมาณห้าปีกว่าเกือบหกปีอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งกิโลถ้าเป็นยิปซัมนะครับหนึ่งกิโลถึงไม่เกินหนึ่งกิโลครึ่งครับ
ค่ะ อืม
ต้นไซส์นี้
ก็คือที่เราต้องใช้ยิปซัมนะคะ ก็แจ้งไว้ก่อนว่าดินของทางเรานะคะ เป็นดินร่วนปนทราย แล้วก็เป็นดินทรายซะเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีในบางแปลงค่ะที่ว่า เอ่อ ขาดพวกอินทรีย์วัตถุในดินก็สามารถใส่ร่วมกันได้เลยนะคะ แต่หลักๆก็คือใช้สิงโตน้ำเงินอะมิโนฮิวมิกก่อนค่ะ
ใช่ตัวเติมอินทรีย์วัตถุจะเป็นตัวนี้
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราเนี่ย ผงยิปซัมธรรมชาติตาสิงโตน้ำเงินเนี่ย สามารถใช้กับต้นเล็กได้ไหมคะ
ได้ครับใช้ได้ทุกระยะ
อ
ของพืช
ืม ต้นเล็กก็จะสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็เขียวไวด้วยใช่ไหมคะ
การเจริญเติบโต ใช่ ใช่แต่แนะนำให้ไม่บ่อยจนเกินไป
อืม ประมาณเท่าไหร่คะ กี่เดือนครั้ง
สองเดือนครั้งก็ได้ครับหรือถ้าดินไม่ดีมากๆก็ต้องใส่บ่อย
อืม ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องมีสิงโตน้ำเงินอะมิโนฮิวมิก
ต้องปรับปรุง ใช่ใช่ต้องไปคู่กัน
วัน คู่กันไปด้วย ค่ะ สำหรับต้นเล็ก
ถ้า ตัวใดตัวหนึ่งถ้าเป็นยิปซัมตัวเดียวจะทำงานได้ไม่ดีเท่าใส่ร่วมกับอะมิโนฮิวมิก
ค่ะ แล้วสำหรับตัวอะมิโนฮิวมิกสิงโตน้ำเงินนะคะ เฮียออฟคะ สามารถใส่ในต้นทุเรียนเล็กได้ไหม หรือว่าพืชอื่นๆได้ไหมคะ
ใส่ได้ครับใส่ได้ทุกพืชเพราะตัวเนี้ยดีต่อดินเพราะถ้าดีต่อดินมันก็ต้องดีต่อพืชครับ
ตัวนี้มันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ที่เป็นหลักๆเลย ก็จะมีสารปรับ พี เอช ดินนะคะ
อ่าแล้วก็มีพวกอินทรีย์วัตถุประมาณสิบกว่าชนิดครับสิบ
ช่วย ค่ะ มีมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ อินทรีย์วัตถุที่ดีนะคะ แล้วก็จะมีแร่ธาตุต่างๆนะคะ มีแร่ภูเขาไฟ แล้วก็จะมีตัวแก้ดินกรด แก้ดินด่าง
แล้วก็มี
ผสม อ่า อยู่ในกระสอบเดียวกันเลย
แล้วก็มีอะมิโนฮิวมิก
ค่ะ จะเป็นคีเลตและ buffer ที่ spray dry มานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมีจุลินทรีย์ดีค่ะ ตัวสิงโตน้ำเงินอะมิโนฮิวมิกนะคะ ก็จะช่วยในการป้องกันไฟทอปฟิวซาเรียม แล้วก็รากเน่าโคนเน่าในดินนะคะ หรือว่าบิเทรียมนั่นเอง ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยสารปรับปรุงดินนะคะ มีสารปรับ พี เอช ดิน มีแก้ดินกรด มีแก้ดินด่างนะคะ แล้วก็มีแร่ภูเขาไฟนะคะ รวมไปถึงอินทรีย์วัตถุที่ดีมากกว่า สิบ กว่าชนิดนะคะ โดยที่ทั้งกระสอบเนี่ยมีอินทรีย์วัตถุมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่พืชใช้ได้จริงนะคะ อ่า ใส่ได้ในทุกๆพืชทุกๆชนิดเลยค่ะ ช่วยในการปรับปรุงดินที่ไม่ดีนะคะ ให้เป็นดินที่ดีค่ะ มีช่องว่างทางอากาศในดิน แล้วก็ทำให้พืชกินปุ๋ยปลดปล่อยปุ๋ย ส่วนผลิตภัณฑ์ของสิงโตน้ำเงินนะคะ สามารถซื้อได้ในช่องทางเพจปุ๋ยตราสิงโตน้ำเงินค่ะ และก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย รวมถึงใน Shopee ด้วยนะคะ แล้วก็จะฝากลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะก็จะมีการ แต่งดอกเสริมไปเรื่อยๆนะคะในระหว่างอัดคลิป น้องแหม่มขอฝากผลิตภัณฑ์ของปุ๋ยตาสิงโตน้ำเงินและผลิตภัณฑ์ปุ๋ยตาสิงโตน้ำเงินไว้ที่คลิปนี้เลยนะคะมีทั้งหมวดปุ๋ยก็คือหกสามสามและห้าห้า อ่าแล้วก็มีทั้งหมวดสารปรับปรุงดินนะคะมีทั้งสารแก้ดินกรดตาสิงโตน้ำเงินและก็ผงยิปซัมธรรมชาติยิปซัมบริสุทธิ์ตาสิงโตน้ำเงินและตัวพระเอกของเราก็คือสิงโตน้ำเงินอะมิโนฮิวมิกค่ะตัวนี้นะคะ พี เอช ก็จะอยู่ที่เจ็ดแล้วก็ เป็นสินค้าขายดีของเราค่ะฝากไว้ที่ช่องทางการซื้อใต้ลิงก์นี้ส่วนต่างจังหวัดนะคะ ถ้าจะส่งนะคะมีค่าจัดส่ง ทั่วประเทศ ถึงบ้านท่านกระสอบละสองร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะแต่ถ้ามีปริมาณมากนะคะก็สามารถติดต่อที่เพจบริษัทหรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้ค่ะถ้าซื้อจำนวนสี่ตันขึ้นไปเรามีรถบริการส่งถึงสวนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้มาชมคลิปหน้ากันว่าจะทำเรื่องอะไรติดตามชมกันคราวหน้าค่ะ
สวัสดีครับ